ทุกคนล้วนต้องการผลลัพธ์ แต่เมื่อมันเริ่มยาก คนส่วนใหญ่ก็เลิก พวกเขาต้องการความสำเร็จ แต่ไม่ต้องการการเสียสละ ต้องการรูปร่างที่ดี แต่ไม่ต้องการความเจ็บปวด ต้องการอิสรภาพ แต่ไม่ต้องการความมานะบากบั่น แต่ความจริงก็คือ ถ้ามันง่าย มันก็ไม่คุ้มค่า เพราะสิ่งที่ได้มาง่าย ๆ มักจะไม่ยั่งยืน และสิ่งที่ยั่งยืนมักจะไม่ได้มาง่าย ๆ คุณต้องการความแข็งแกร่งหรอ คุณจะต้องหลั่งเลือดเพื่อมัน คุณต้องการความเคารพหรอ คุณจะได้รับมันอย่างเงียบๆในขณะที่ไม่มีใครมอง คุณต้องการชัยชนะหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะทนทุกข์ในขณะที่คนส่วนใหญ่นอนหลับ ทุกสิ่งที่คู่ควรแก่การทำนั้นยาก นั่นคือราคา นั่นคืออุปสรรค นั่นคือสิ่งที่แบ่งแยกคนอ่อนแอออกจากคนที่ไม่ย่อท้อ คุณไม่ได้เติบโตในความสะดวกสบาย คุณเติบโตในเปลวเพลิง ในยามที่คุณอยากจะยอมแพ้ แต่ยังคงผลักดันต่อไป ในยามที่ความคิดบอกให้หยุด แต่หัวใจบอกให้ไปต่อ นั่นคือที่ที่ความเป็นลูกผู้ชายถูกสร้างขึ้น ดังนั้นเลิกมองหาวิธีที่ง่ายซะ มันไม่มีอยู่จริง ถ้ามันง่าย มันก็ไม่คุ้มค่า และถ้ามันคุ้มค่า คุณก็ต้องพร้อมที่จะหลั่งเลือดเพื่อมัน คนส่วนใหญ่จะแตกสลายเมื่อมันยาก นั่นคือที่ที่คุณจะผงาดขึ้น นั่นคือที่ที่คุณจะแตกต่าง ลองมาดูกันว่าอะไรที่แบ่งแยกผู้ชนะออกจากคนอื่นๆ มันไม่ใช่ทักษะ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่แรงจูงใจ แต่มันคือสิ่งที่คุณทำเมื่อทุกอย่างมืดมิด มันคือสิ่งที่คุณทำเมื่อความตื่นเต้นหมดลง ในยามที่ไม่มีใครมอง ในยามที่สารโดปามีนหมดฤทธิ์ ในยามที่มันไม่สนุกอีกต่อไป และเริ่มกลายเป็นสงคราม เพราะทุกคนเสียงดังเมื่อเพิ่งเริ่มต้น ทุกคนเป็นเหมือนสิงโตเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น ทุกคนมีความกระตือรือร้นเมื่อมันสะดวก แต่ชีวิตน่ะเหรอ ชีวิตไม่สนใจความรู้สึกของคุณ ชีวิตไม่สนใจ playlist ของคุณ ผู้ติดตามของคุณ หรือความตั้งใจของคุณ ชีวิตกำลังจะมาทดสอบจิตวิญญาณของคุณ และมันไม่ได้เคาะประตู มันเตะประตูพังเข้ามา ไม่มีคำเตือน ไม่มีปราณี ไม่มีทางลัด ทันทีที่คุณเริ่มไล่ตามสิ่งที่จริงจัง สิ่งที่สำคัญ ชีวิตก็จะปรากฏตัวพร้อมไม้เบสบอลและพูดว่า มาดูกันว่าแกต้องการมันมากแค่ไหนกันแน่ มันจะโยนความล้มเหลวใส่หน้าคุณ มันจะปล้นความสะดวกสบายของคุณไป มันจะทำให้คุณโดดเดี่ยว มันจะทำลายจังหวะชีวิตของคุณ และในช่วงเวลานั้น ช่วงเวลาที่โหดร้าย เงียบเหงา โดดเดี่ยวนั่นเอง ที่คนส่วนใหญ่จะยอมแพ้ พวกเขาเริ่มมองหาแผนสำรอง พวกเขาโทษเศรษฐกิจ วัยเด็ก พันธุกรรมของตนเอง พวกเขาพูดว่า บางทีมันคงไม่ได้ถูกกำหนดมาเพื่อฉัน ไร้สาระ พวกเขาล้มเหลวไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถ แต่พวกเขาล้มเหลว เพราะพวกเขาไม่เคยเต็มใจที่จะทุ่มเททั้งหมด แต่คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อความสะดวกสบาย คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อแค่มีชีวิตอยู่ คุณอยู่ที่นี่เพื่อครอบครอง เพื่อสร้างที่ยืนของคุณ เพื่อเป็นสิ่งที่พวกเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้ และเดาสิว่าอะไร เส้นทางนั้น ภารกิจนั้น มันจะไม่ง่าย มันไม่ควรง่ายด้วยซ้ำ เพราะความง่ายไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ ความง่ายไม่สามารถเปลี่ยนเด็กหนุ่มเป็นลูกผู้ชาย ความง่ายไม่สามารถสร้างนักรบได้ ความง่ายไม่เรียกร้องทุกสิ่งจากคุณ และนั่นคือสิ่งที่ความยิ่งใหญ่ต้องการ คุณต้องการอำนาจ คุณต้องการอิสรภาพ คุณต้องการเดินเข้าไปในห้องใดแล้วเป็นเจ้าของมัน เพราะคุณได้มันด้วยตนเอง ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นจงเข้าใจสิ่งนี้ ความยากคือเส้นทาง ความยากคือประเด็น ความยากคือกระบวนการที่ฉีกฉากความอ่อนแอ สิ่งรบกวน ความขี้เกียจ และความสะดวกสบายออกไป มันกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป มันบังคับให้คุณต้องเผชิญหน้ากับเงาสะท้อนของตนเองในกระจก และถามว่า ฉันจริงจังกับเรื่องนี้จริง ๆ หรือฉันแค่แกล้งทำ คนส่วนใหญ่แกล้งทำ พวกเขาชอบแนวคิดของความสำเร็จ ไม่ใช่การเสียสละ พวกเขาต้องการรางวัล ไม่ใช่ความรับผิดชอบ พวกเขาต้องการคำชม ไม่ใช่ความกดดัน แต่ความกดดันเป็นหนทางเดียวที่คุณจะก้าวหน้า ความกดดันเป็นหนทางเดียวที่จะปลดล็อกศักยภาพของคุณ ความกดดันเป็นหนทางเดียวที่จะเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณ ความเป็นชายไม่ได้เกิดขึ้นในความสบาย มันเกิดขึ้นในความเจ็บปวด เมื่อมือของคุณสกปรก เมื่อร่างกายของคุณอ่อนล้า เมื่อจิตวิญญาณของคุณร้องขอการพักผ่อน แต่คุณยังคงผลักดันต่อไป นั่นคือตอนที่คุณได้รับชื่อเสียงของคุณ คุณคิดว่าตำนานถูกสร้างขึ้นในความสงบสุขหรอ ไม่ พวกมันถูกสร้างขึ้นในสงคราม ถูกสร้างขึ้นในห้วงเวลาที่ร่างกายยอมแพ้ แต่จิตวิญญาณปฏิเสธที่จะยอมแพ้ และส่วนที่ดีที่สุดคืออะไร คนส่วนใหญ่จะไม่ทำมัน พวกเขาจะอยู่ข้างสนาม พูดคุย ฝัน บ่น ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆ หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ไม่ใช่คุณ คุณถูกสร้างมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และคุณก็รู้สึกมันอยู่แล้ว ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้ ทุกครั้งที่คุณมองไปรอบๆ แล้วรู้สึกไม่เข้าที่ ทุกครั้งที่คุณคิดกับตนเองว่า ชีวิตมันต้องมีอะไรมากกว่านี้ ความรู้สึกนั้นน่ะ มันไม่ใช่ความอ่อนแอ มันคือเสียงเรียกให้ลุกขึ้น มันคือเสียงเรียกให้ทนทุกข์ในตอนนี้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ตลอดไป มันคือเสียงเรียกให้เข้าไปในเปลวเพลิง และให้มันหยอมเหลาคุณ ปล่อยให้โลกมองดู ปล่อยให้พวกเขาแคลบแคลงสงสัยในตัวคุณ ปล่อยให้พวกเขาหัวเราะเมื่อคุณล้มเหลว เพราะวันหนึ่ง พวกเขาจะไม่หัวเราะ พวกเขาจะสงสัยว่าคุณทำได้ยังไง พวกเขาจะศึกษาการกระทำของคุณ พวกเขาจะเล่าเรื่องราวของคุณ และคุณจะมองย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้น วันโดดเดี่ยว วันที่ยากลำบาก และคุณจะยิ้ม เพราะคุณจะรู้ว่า วันเหล่านั้นคือวันที่สร้างคุณ ดังนั้นเมื่อมันยากไม่ต้องสะทกสะท้าน ไม่ต้องวิ่งหนี ไม่ต้องบ่น มุ่งมั่น กำหมัดของคุณไว้ ยืดหลังของคุณให้ตรง และโถมเข้าไปในเปลวเพลิง เพราะนี่ นี่คือช่วงเวลาที่คนอื่นถอยหลัง นี่คือที่ที่คุณจะพังงาดขึ้น จงเลือกทำสิ่งที่ยากโดยมีเป้าหมาย ฟังให้ดี คุณจะไม่มีวันปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของตนเองได้ด้วยการใช้ชีวิตแบบง่ายๆ คุณจะไม่มีวันพบความยิ่งใหญ่บนถนนที่เรียบง่าย โซฟาที่นุ่มสบาย หรือเบื้องหลังข้อแก้ตัวใดๆ การเติบโตอยู่ในแรงต้านทาน ความแข็งแกร่งอยู่ในความยากลำบาก ชัยชนะอยู่ในความเจ็บปวด ดังนั้น ถ้าคุณจริงจังกับการสร้างชีวิตที่คุณพูดถึง ถึงเวลาที่จะทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เต็มใจที่จะทำ ไม่ใช่ครั้งเดียว ไม่ใช่สองครั้ง แต่ทุกๆวัน ตื่นก่อนนาฬิกาปลุก ไม่ใช่เพราะมันสนุก แต่เพราะคุณมีภารกิจ ฝึกฝนเมื่อคุณปวดเมื่อย ไม่ใช่เพราะมันง่าย แต่เพราะคุณมีงานที่ต้องทำ เลิกงอแงเป็นเด็ก แล้วขยับขาเดินไปข้างหน้าซะ